สวัสดีครับกลับมาพบกับเม้งเพชรยนต์ครับกระบะมือสองนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขาเสรีไทย 68 ครับแยก1ครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีสาขาใหม่เปิดแล้วนะครับ ที่สุวินทวงศ์นะครับ 46 นะครับ แต่วันนี้ผมพามารีวิวครับรถกระบะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ2รุ่นนะครับ ด้านซ้ายมือครับของผมจะเป็นรุ่นของตัวนะครับ MID 2.4 นะครับปี 2023 แท้ๆขวามือของผมนะครับจะเป็นรุ่นของตัวครับ 2.4 ตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาเดียวกันครับเกรดคอนครับเพียงแค่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นครับไปเลือกที่แรกกันเลยครับกับตัวครับ Revo 2.4 ตัว MID คันนี้ครับเป็นโฉมปี 2023 ครับข้อแตกต่างกับตัวรุ่นเริ่มต้นครับการดีไซน์ของตัวด้านหน้าปรับเปลี่ยนด้วยไฟครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ของตัวรถแก้วนะครับ LED เรียบร้อย ไฟหน้าจะเป็นงานออโต้นะครับพร้อมกับการปรับไฟด้านหน้าครับ มีด้วยกัน5ระดับนะครับ daylight ด้านหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับอาจารย์ด้านหน้าครับโฉมหมูป่าโฉมใหม่ครับตัดด้วยงานโครเมียม ตรงกลางด้านในจะเป็นงานสีเป็น black สีดำพร้อมโลโก้ของตัวโตโยต้าแต่ใหญ่ครับได้เลขทะเบียน 4 เท่าเท่างองู 6605 ของกรุงเทพมหานครครับเครื่องยนต์ที่ให้มาเหมือนกันครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรครับรหัสเครื่องครับ 2GDFTV 4สูบ16 วาล์ว150 แรงม้าที่มานะครับพร้อมกับแรงบิดครับสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรครับการดีไซน์การปรับเปลี่ยนของตัวโฉม MID ครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับผิวพรรณครับงานฝาโปร่งสภาพเดิมสวยครับคันนี้จวงข้างเขาจะปรับงานด้วยงานโครเมียมนะครับให้ดูพรีเมียมและดูหรูมากขึ้น มีงาน finish ตัวให้เรียบร้อยนะครับด้ามจับงานครับเป็นงานโครเมียมให้เรียบร้อยครับติดตั้งงานกระสาด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับข้อแตกต่างให้ดูงานภายในครับของเจ้าตัว MID นะครับที่ให้มาครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นของตัวนะครับ Entry เขาจะไม่มีนะครับระบบของตัวการเช็ค onboard ของตัวพวงมาลัยระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยมีให้เหมือนกันครับ3จุดนะครับหน้าจอนะครับ touch screen เชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับมีให้เหมือนกันนะครับคันนี้นะครับและมีระบบของตัวกรอง PM 2.5 คอนโซลตรงกลางด้านหน้านะครับเขาจะตัดด้วยงานสีบรอนซ์เงินเงาๆนะครับและก็การดีไซน์ของตัวหน้าจอที่ปรับเปลี่ยนมาของตัวรุ่นตัว MID นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องการให้ดูเลขไมล์นะครับคันนี้ครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับรู้สึกว่าคันนี้นะครับจะไมล์ครับอยู่ประมาณแค่หลักหมื่นเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวแอร์ครับเป็นงาน manual นะครับหน้าจอการดีไซน์ใหม่ด้วยงานดิจิตอลครับเลขไมล์เพียงแค่ 12,000 กิโลเท่านั้นครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านะครับรถครับ warranty ศูนย์ยังเหลือๆนะครับพลาสติกหุ้มยังอยู่ งานเบาะครับเป็นงานเบาะผ้าสภาพเดิมสวยครับไม่ว่าจะเป็นครับระบบ Eco Mode นะครับ Power Mode นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Power ครับด้านหน้าการใช้งานครับมีให้นะครับและตัวงานแคปด้านข้างนะครับ เป็นงานเบาะหนังแล้วชุดประแจแม่แรงมีให้พร้อมเลยนะครับโครงสร้างครับด้านข้างคันนี้นะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับรถมือเดียวนะครับบ้านมือเดียวสภาพเดิมนะครับสวยเลยนะครับราคา 50,000นะครับ9,000 บาทนะครับโครงสร้างงานแคปนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะและการขยับของตรงงานหัวน็อตนะครับเพจของเราเปิดมา 26 ปีนะครับรถของเราทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับด้วยมาตรฐานของทางบริษัทของเรานะครับมีนะครับบริษัทของตา Inspection หรือการตรวจสอบของตัวรถครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับเป็นแพลตฟอร์มครับให้ดูรายละเอียดของตัวรถอีก274รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้เชื่อใจได้ที่ซื้อกระทางเม้งเพชรยนต์นะครับต่อมาล้อแม็ก 16 นิ้วครับเป็นแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานด้านหน้าเป็นงานแบกดิสด้านหลังเป็นงานแบกดัมนะครับปัจจุบันมัดมาพร้อมยางมิชลินนะครับได้ปีนะครับใหม่ๆแล้วคันนี้ปี 2023 นะครับดอกยางเหลือๆครับสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับให้ดูงานช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับสภาพเดิมนะครับคราบสนิมไม่มีครับเลขตัวถังทุกอย่างครับยังอยู่ตรงสนองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานแหนบด้านล่างครับสภาพเดิมสวยเลยซุ้มล้อนะครับบังโคลนด้านหลังมีให้ครับผิวพรรณครับสติ๊กเกอร์ด้านข้างสภาพเดิมสวยนะครับด้านท้ายของตัวด้ามจับงานนะครับจะเป็นงานโครเมียมนะครับไฟเบรกด้วย3มีให้เรียบร้อยให้ดูงานแมคคาเนอร์นะครับด้านหลังสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยของการล็อกของหรือการบรรทุกของอันหนักๆนะครับคันนี้ 4L ฝั่งซ้ายครับหัวน็อตไม่มีคราบสนิมนะครับหรือการโชว์โครงสร้างของตรงงานด้านท้ายนะครับต้องบอกก่อนว่านะครับถ้าครับใครกำลังหานะครับรุ่นของตัวนะครับออปชั่นหรือการตกแต่งดีไซน์นะครับราคาเดียวกันนะครับได้ปี 23 459,000 บาท rate ผ่อนครับเพียงแค่ 7,000 ปลายๆท่านครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ 041466023 นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมาด้านท้ายของตัวไฟนะครับจะแตกต่างรุ่นของตัวที่เป็น Entry นะครับไฟ Entry เขาจะเป็นงานไฟที่เป็นหลอดไส้ธรรมดาแต่รุ่นของตัว MID เขาปรับเปลี่ยนในงานไฟท้ายที่เป็นงาน LED นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับที่เขาปรับเปลี่ยนขึ้นมาระบบออโต้นะครับไฟท้ายเป็นงาน LED นะครับคอนโซลด้านในตัดด้วยงานสีบรอนซ์เงินนะครับพวงมาลัย multifunction ที่ให้มานะครับแต่ถ้าต้องการรุ่นของตัวนะครับปีใหม่ๆ ขยับขึ้นมาปี 2024 นะครับให้ดูก่อนด้ามจับงานจะเป็นงานสีดำจะแตกต่างรุ่นของตัว MID ที่เป็นงานโครเมียมนะครับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยมีให้แล้วนะครับ3จุดเหมือนกันหน้าจอทัชสกรีนระบบกรอง PM 2.5 นะครับระบบเกียร์เป็น6 สปีดนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 18,000 กิโลเท่านั้นครับรถปี 23 จดทะเบียนปี 24นะครับเดือนมีนาคมนะครับเป็นงานเบาะผ้าเหมือนกันให้ดูนะครับคอนโซลด้านในนะครับสภาพสวยเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านข้างนะครับไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับของตรงงานแผงประตูนะครับโครงสร้างสวัสดิ์เป็นอาร์คสภาพสวยเดิม นะครับราคา 450,000นะครับ9,000 บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับงานคอนโซลด้านในนะครับข้อแตกต่างของเขานะครับถ้าเป็นงานของตัว Entry นะครับคอนโซลทีมงานจะตัดด้วยงานสีดำธรรมดาแต่คอนโซลของตัวรุ่นตัว MID ครับจะเป็นงานสีบรอนซ์เงินนะครับออกแบบดีไซน์ให้ดูสวยหรูมากขึ้นนะครับออปชั่นได้มากกว่าเดิมนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับว่าต้องการเลือกนะครับ ฟังก์ชันนะครับหรือว่าการใช้งานธรรมดาปกติผมว่านะครับคันนี้นะครับราคาเท่ากันฟรีดาวน์เลยผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นครับสามารถโทรหาผมนะครับตามเบอร์ด้านล่างนะครับหรือแอดไลน์ครับทักมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ต่างๆผมได้เลยนะครับใครกำลังมองหารถกระบะแคปเตี้ยนะครับไว้ใช้งานคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอน ซึ่งราคาออกใหม่นะครับราคาตกอยู่ประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาทเลย รุ่นของตัว MID ราคาขยับขึ้นประมาณ 700,000 กว่า แต่รุ่นของตัว Entry นะครับขยับประมาณครับ4 ถึง 50,000 เท่านั้นครับราคาคันนี้ครับ2คันนี้ประมาณเพียงแค่ 450,000นะครับ9,000 บาทนะครับต่อมาผมพามาดูโครงสร้างของตัวรุ่น Entry นะครับด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายนะครับว่าโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตัวงานโครงสร้างนะครับเรทอัตราดอกเบี้ยของลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพนะครับพนักงานบริษัทครับข้าราชการนะครับอาชีพต่อทุกๆอาชีพที่มีเอกสารชัดเจนนะครับดอกเบี้ยของตัวแคปครับเริ่มต้นเพียงแค่ 2.99 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนนะครับเรามีบริการของการจัดส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ครับไปเซ็นถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับและก็มีบริการของการจัดส่งนะครับรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเรามีครับเรื่องของตัวภาษีพรบที่เราทำการดูแลต่อให้ครับและก็มีบริการของการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงดูแลลูกค้าครับ1 ปีเต็มๆนะครับด้านซ้ายสติ๊กเกอร์ครับเดี๋ยวผมทำการติดตั้งแปะให้นะครับแต่ให้ดูงานด้านท้ายไฟจะเป็นงานหลอดไส้นะครับเลขทะเบียนที่ได้ของตัว Entry เป็น4ทเท่านะครับจอจานครับ8366ครับของกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทครับให้ฟังเสียงนะครับของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องนะครับปกติเลยนะครับรถปี 23 จดทะเบียนครับปี 24 นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับเครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องบอกเลยนะครับคันนี้นะครับรถปี 23 นะครับรถแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับไมล์เพียงแค่ 18,000 กิโลเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมกระจกตัดแสงออโต้ที่ใส่แว่นตามีให้เหมือนกันทั้งรุ่นของตัว MID นะครับไฟคอนโซลตรงกลางนะครับมีให้พร้อมกับแผงบังแดดด้านข้างมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถกระบะไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของตัว Entry นะครับปี 2023 จดทะเบียนปี 4 ราคา 459,000 นะครับหรือรุ่นของตัว MID ครับราคาเดียวกันนะครับเด็ดผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆเท่านี้ครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเจอเมงครับที่เบอร์ 041466023 นะครับเบอร์โทรนี้นะครับแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆครับหรือเงื่อนไขไฟแนนซ์ครับทางผมก่อนได้เลยนะครับผมทำการดูแลเคสให้ต้นจนจบแน่นอนนะครับต่อมาขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว MID ก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับในส่วนตรงงานห้องเครื่องนะครับของเจ้าตัว MID คันนี้นะครับว่าสภาพเครื่องยนต์นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์ที่มาผมบอกก่อนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด 2.4 ลิตรครับเบื้องต้นนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับเมื่อตอนต้นนะครับ 150 แรงม้าที่มานะครับพร้อมกับแรงบิดครับสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรครับสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องไม่ต้องพูดถึงคันนี้ไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นครับหมื่นเดียวเท่านั้นครับนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงของตัวงานเครื่องยนต์นะครับงานโครงสร้างฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับถ้ามีการแกะหรือการขยับของตัวงานของน็อตผมบอกเลยว่ามีนะครับให้ดูเด่นสังคมของตัวงานของน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะของตัวงานฝากระโปรงนะครับงานฝากระโปรงสภาพเดิมรูเจาะเดิมๆครับถึงความร้อนไม่มีรอยฉีกขาดนะครับของตัวงานฝากระโปรงนะครับงานสครับเพจโตโยต้านะครับด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมนะครับฝากระโปรงฝั่งขวาไม่มีรอยของการแกะระบบชุดเบรก ABS ครับคันนี้นะครับไม่มีคราบสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแก้มฝั่งขวานะครับหรือคานด้านหน้านะครับสภาพเดิมนะครับแล้วก็สมอครับผมทำการนะครับ เก็บรายของตัวงานครับไม่ว่าจะเป็นครับริ้วรอยครับด้านนอกนะครับ ด้านในนะครับปรับสภาพนะครับแล้วทำการตรวจสอบเช็คของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถกระบะแคปครับไม่ใช่งานตัวเตี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของตัว 2.4 ตัวมิดด้านซ้ายมือของผม ปี 2023 แท้ๆ ราคา 459,000 บาทครับ หรือรุ่นของตัวครับ ขยับขึ้นมาปีใหม่หน่อยครับ ปี 23จดทะเบียนปี 24 นะครับ ราคาเดียวกัน rate ผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆกับรุ่นของตัว 2.4 ตัว Entry นะครับคันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่าง หรือแอดไลน์หาผมนะครับทักเข้าสอบถามครับไลน์ของตัวรถครับ หรือแข่งขันต่างๆกับทางผมก็ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ 459,000 บาททั้ง 2 คันนี้นะครับ ก็จากการนะครับฝากแล้วก็แชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องให้เมพยนต์กระบะมือสองนะครับช่องนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตครับรถสวยๆครับที่บริษัทยนต์ครับคันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางมิ้งนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ